โรงเรียนแม่ลาววิทยาคม เดิมชื่อโรงเรียนดงมะดะ เป็นโรงเรียนมัธยมสามัญประจำตำบลดงมะดะ ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2502 ในวันที่ 25 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2545 ได้รับอนุมัติจากกรมสามัญศึกษา ให้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนจากโรงเรียนดงมะดะวิทยาคม เป็นโรงเรียนแม่ลาววิทยาคม เพื่อสอดคล้องกับการเป็นโรงเรียนประจำอำเภอแม่ลาว เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 18:08 น.ได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 6.3 ริกเตอร์ ความลึก 7 กิโลเมตร โดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอแม่ลาว ส่งผลกระทบให้โรงเรียนแม่ลาววิทยาคม ได้รับผลกระทบอย่างหนัก อาคารเรียนหลักจำนวน2หลังพังลงมาไม่สามารถใช้งานได้ อาคารฝึกงาน อาคารประกอบการ ต่างได้รับความเสียหายไม่ต่างกัน และถูกประกาศให้เป็นเขตพื้นที่อันตราย นักเรียนคณะครูไม่มีพื้นที่สำหรับการจัดการเรียนการสอน ด้วยพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ในการก่อสร้างอาคารเรียน อาคารพระราชทานต้านแผ่นดินไหว 14 ให้กับนักเรียนโรงเรียนแม่ลาววิทยาคม และเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารเรียนด้วยพระองค์เอง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 โรงเรียนแม่ลาววิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ 376 หมู่ 7 ตำบลดงมะดะ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงราย เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 วิสัยทัศน์ โรงเรียนแม่ลาววิทยาคม มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ภายใต้การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงสร้างการบริหารงานโรงเรียน นายศรีวันตุ้ยตา ผู้อำนวยการโรงเรียน นายอเนกพงษ์นันทเสน รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายประวิทย์ ณ พิกุล ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน นางจีรนันท์เสมอใจ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นางสาวอภิญญาจันอิน หัวหน้ากลุ่มบริหารงานอำนวยการ นางธัญรัตน์สมศักดิ์รัตนกร หัวหน้ากลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน นายอธิกรทาแกง หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป นางสาวกรอยใจสุทธิทรัพย์ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานนโยบายและแผน โรงเรียนแม่ลาววิทยาคม มีลักษณะที่สำคัญคือ เป็นโรงเรียนประจำอำเภอแม่ลาว เป็นโรงเรียนในโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นโรงเรียนต้นแบบในการพัฒนาหลักสูตร และจัดการเรียนรู้ภัยพิบัติแผ่นดินไหว และเป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning หลักสูตรระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นได้แก่ หลักสูตรพื้นฐานทั่วไป หลักสูตรห้องเรียนฟุตบอล หลักสูตรระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายได้แก่ หลักสูตรวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ หลักสูตรศิลป์ภาษาไทยสังคม หลักสูตรศิลป์ภาษาจีน หลักสูตรศิลปะ หลักสูตรธุรกิจอาหาร หลักสูตรห้องเรียนฟุตบอล โรงเรียนแม่ลาววิทยาคม ได้รับรางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC QA ผ่านการรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษา จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน สมศ. ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาต้นแบบด้านการพัฒนาหลักสูตรและการเรียนการสอนภัยพิบัติแผ่นดินไหวจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ รางวัลคุณภาพพิเศษแห่งสพท. OBEC Special ระดับ 3 ดาว ความโดดเด่นด้านสังคมศาสตร์ สาขาภูมิศาสตร์ ความโดดเด่นด้านทักษะทางกีฬาและสุขภาวะของผู้เรียน ประเภทฟุตบอล ความโดดเด่นด้านคุณธรรมจริยธรรม รางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขจากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปีพุทธศักราช 2567 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับดีเด่น ระดับเขตตรวจราชการที่ 16 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลระดับดีเยี่ยม โครงการโรงเรียนสวยภูมิทัศน์สดใส ปลอดภัยไร้มลพิษ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงราย ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ยังคงมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ ห้องเรียนคุณภาพ และนักเรียนคุณภาพ